เลนส์สีชาตัวนี้ใช่ไหมที่ถามหากันบ่อยๆนะ ตอนนี้เขาเติมของแล้วนะ วัสดุเนี่ยจะดีกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะครับ เนี่ยดูนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ ข้อต่อเนี่ยเป็นไทเทเนียมนะ แล้วก็เลนส์นะครับสามารถเปลี่ยนสีเองได้จากสีใสนะครับ เปลี่ยนเป็นเลนส์สีชาที่ตามหาเลย ถ้าออกแดดเลนส์ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชานะ นี่แบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ล็อตนี้นะครับมาแค่ 300 กว่าชิ้นเองนะ ใครที่ติดตามผมนะครับรีบไปกดเห็นไหม เวลาอยู่ในร่มเป็นเลนส์สีใสนะครับ ออกแดดเปลี่ยนสีเป็นเลนส์สีชาแถมยังกันแดดได้เป็นเคส UV นะ ถ้าตัวแว่นตัวนี้กันแดดได้จริงนะครับ ตัวแถบด้านในจะต้องเป็นสีขาวนะ ถ้าตัวแถบตัวเนี้ยมันโดนแดดหรือว่าโดนแสง UV นะครับ มันจะเป็นสีม่วงแบบนี้ แต่ถ้าเลนส์ตัวนี้กันแดดได้จริงนะครับ ข้างในมันก็ยังจะต้องเป็นสีขาวแบบนี้ นี่เห็นไหมออกแดดนะครับ เปลี่ยนสีกันแดดนะครับ อยู่ในที่ร่มนะครับ มองหน้าจอคอมเล่นมือถือเนี่ยจะกรองแสงสีฟ้า 2 option ในตัวเดียว แถมทรงแว่นนะครับ เป็นทรง Clubmaster ใส่สวยๆ ใส่หล่อๆได้เลยหน้าอ้วนแก้มเยอะนะครับ หน้าเหลี่ยมหน้ากลมอย่างเงี้ยนะครับ หน้าไข่ก็ใส่ได้หมดนะครับ นี่ใส่ออกมาแล้วดูดีเกาหลี เกาใจหล่อเท่นะ มาพร้อมกล่องเก็บแว่นกับผ้าเช็ดเลนส์นะครับ ใส่แล้วดูดีดูหล่อแน่ กดที่ตะกร้ารีบซื้อก่อนของหมดนะครับ ถ้าหมดล็อตนี้ก็ต้องรออีกเดือนหนึ่งเลย